But it's all enough. I'm talking about.
เอาละครับผมก็ต้องขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crisis Action นะครับ <laughs> นะครับผมวันนี้ มาอยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด Bio กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็น Bio ตอนที่ 7 แล้วนะฮะ จังหวะนี้คือแบบ เล่นมานาน คือแบบเราไม่เคยเล่น Crisis Action มา จนถึง EP 7 แบบเนี้ยไกลๆเนาะแบบเราเล่นปั๊บ เราก็จะหายไปคือเนื่องจากแม่งติดงานเนี่ยอยากดูเวลาป่ะครับผมแคสตีเท่าไหร่ นี่นะฮะ ตีหนึ่งสิบเก้านาทีนะฮะผมต้องแคสดึกเพราะว่าอะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาแคสนะครับผมต้องทำงานนะฮะโอเค เอาละครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็ไปต่อในโหมด Bio กันเลยนะครับ แล้วครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับผมก็วันนี้ อยู่ในเกมกันแล้วนะจ๊ะตัดมานะฮะเพราะว่า เราต้องไปกันแบบรัวๆนะครับผมเพราะว่าเราไม่อยากจะยืดคลิปให้มันยาวนานนะฮะต้องมานั่งตัดต่ออีก กลัวคลิปจะเสียด้วย โอเคครับเราต้องหาไมเฟรนก่อนนะฮะ อึ๊บอึ๊บเพื่อนลุกขึ้นหน่อย อ้าว ไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ทันตั้งตัวเลยมึงโหรีบไปไหนวะ เพิ่งจะพลิกตัวได้เองนะฮะ พลิกตัวปุ๊บมาปั๊บเลยนะฮะจังหวะนี้โอ้ยบัก โอ้โหเขาตั้งการ์ดเก็ตลิงเลยเหี้ยเราไม่น่า แตกแยกวิ่งกลับไปเลยอะเราน่าจะแบบเนี้ยซิกแซกแบบเข้ามาแอบหน่อยโอ้ยกำส้มตำเย็ดเปรี้ยวเลยนะฮะจังหวะนี้ เอาเดี๋ยว นายต้องไปเป็นตัวล่อให้โดนยิงแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปโอเคจัดไป นั่นอ้าวเฮ้ยกูนึกว่าได้กู โอ้วัดเดอร์ โอเคครับต่อกันเลยนะฮะจังหวะนี้ ปุ๊บ เราวิ่งเร็วกว่าเว้ยเราผิวกว่าเว้ยเราผู้หญิงนะเว้ย ผู้หญิงตก ไปเร็ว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 พ่อมึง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  ตั้งการ์ดเพื่อนตั้งด่านตั้งด่านเฮ้ยคสช.ได้ออกใบสั่งมาแล้วว่าให้เราตั้งด่านตรงนี้แหละ เพื่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นเบื้องสูงอย่าเล่นของเบื้องบนนะฮะไม่ดีนะฮะ เรียบร้อย โหปืนดีดเกินอ่ะไอ้เหี้ยดีดขึ้นบนแล้วแบบไม่โดนเลย ถ้าดีดและเอสช็อตนี่กูไม่ว่าอะไรเลยเหี้ยนี่ดีดไม่โดนอะไรเลยอ่ะ ต้องยิงทีละนัดแต่คิดดูไอ้เหี้ยแต่กระสุนเยอะดีนะ PTAK เนี่ย ผมชอบมากอะบอกเลยเป็นปืนที่ผมชอบมาก ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย สับกระสุนก่อนเฮ้ย โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เยี่ยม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  สามัคคีคือพลัง กระมังคือโคมนะฮะสามัคคีคือพลังกระมังคือโคม เราต้องแตกแยกมาเก็บกระสุนก่อน อ้าวเหี้ยกระโดดข้ามกูไปแล้วนี่หว่าไอสัตว์กูก็นึกว่าพ้น อึ๊บ นี่ไงเอื้อไอ้เหี้ย เออทำเป็นเที่ยงกระสุนเอ้ยเหี้ยระเบิดแสง เอื้อเอื้อเอื้อ ได้ มึงยิงผิดคนแล้วจังหวะนี้ กูจะจองล้างจองผ่านมึงไอ้ AG หาอะไรนั่นน่ะ เมื่อกี้มึงยิงใคร เมื่อกี้มึงยิงใครมึงยิงใครฮะ มึงยิงใคร อะไรอะไรสับแม็กอะไรตอนนี้อยู่ตั้งนานไม่สับฮะ ไอ้เหี้ยอีกตวงไปไหนวะ เดี๋ยวกูเจอนะมึง เดี๋ยวก่อน แม่งจะแอบหาพ่องเหรอ อยู่ไหนแวะ กูไม่พ้นในเนี้ย เออไม่มีวะ โอเค ตาย PT 90เนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย อยู่ห่างๆดีกว่าเหี้ยเดี๋ยววงแตก เฮ้ยไปไปไป เฮ้ยไปเว้ยไปเว้ย เออเอาเลย โอ้โหครบเซตจังหวะนี้ มีทั้งสไน มีทั้งปืนไบโอ มีทั้งปืนเร็วโอ้โหสุดยอดทางพร้าว รอดแล้วฮะจังหวะนี้ เพียงแค่เราสามัคคีกัน <laughs> อย่าใครต้องแตกแยก เราเป็นปืนกลหนัก นะฮะ เราไม่เหมือนเพื่อนนะฮะจังหวะนี้ ผีอยู่ไหนวะ ผีนิ่งอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห เจอไก่อีกแล้วทำไงดี <coughs> เจอไก่อีกแล้วทำไงดี เบื่อไก่นะฮะ โอ้โห งานหยาบแล้วมึง ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไม่ได้ฟัน ผีมึงแบบเอามีดไปฟันผีมันก็เกิดเร็วดิเอ้ยมันก็เกิดนานดิควาย แทนที่มึงจะ เฮ้ยกูได้ยินเสียงมือตบแล้ววะ เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วคืนคืนคืนผีบุกแล้ว หรือเปล่ากูไม่รู้ไม่แน่ใจนะ อ๋อไม่เว้ยผีนิ่งว่ะ เสร็จกูมั่งแหละ สัตว์ แบ่งกันมั่งนะ คนไทยด้วยกัน รักกันไว้เถิด รู้จักแบ่งเพื่อนมั่ง <laughs> ฟันกับมีดนี่แหละแม่งเกิดช้าดิ ถ้าเราไปใช้ปืนยิงเราไม่ทันเพื่อนนะ เราเป็นกลหนักแล้วแบบยิ่งทำให้เพื่อนได้จังหวะแย่งง่ายอ่ะ คือเป็นกลหนักแบบยิงนัดหนึ่งแล้วกว่าจะออกไปอีกนัดหนึ่งแม่งเลือดลดไปเยอะแล้วอ่ะ แล้วเพื่อนก็ปืนกลรัวแบบปืนเร็วก็จะได้ไว โอ้ไม่ถึง เฮ้ย เสียงอยู่แถวนี้ จังหวะนี้นะฮะ จังหวะนี้จ้วงแล้ววิ่งครับผม จ้วงแล้ววิ่ง ตอนที่แล้วสายจ้วงใช่ไหม ตอนนี้จ้วงแล้ววิ่งนะฮะ ได้แล้วฮะ ชื่อตอนใหม่เรานะฮะ จ้วงแล้ววิ่งนะครับผม โอเค จังหวะนี้นะฮะ จังหวะนี้ จบ 2-1 ตึ๊ดๆ มนุษย์ชนะ ไปต่อกันเลยนะฮะ เราจะมาเล่น พกมังกรหมาป่า สวยจริงๆกระบอกนี้บอกเลย เป็นปืนที่ผมมองเข้าตามาก คือชอบมากกระบอกเนี่ย นะฮะ แบบชอบส่วนตัวนะฮะ คนอื่นอาจจะมองว่าไม่สวยนะ แต่ผมชอบจริงๆ เข้าไปเข้าไปกลับมา มา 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 เราคนหนัก เอ้ย เราคนเบาแล้ว เราต้านไว้ได้ มา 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 มึงอย่าออกไปดิไอ้สัตว์ เดี๋ยวก็ตาย โอ้ ชอบทำมันเก่งกันจัง เฮ้ย โอเค กูรอด มัวปาระเบิดอยู่ เฮียเอ้ย ดีเพื่อนยิงไว้ได้ เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง มีเพื่อนแล้ว เด็ด เอาเลย เอาเลย เยี่ยวเลย โอเคครับผม จังหวะนี้ P90 ยิงโชว์หนึ่งนัดเลยอะ เอาไปแล้วผีไปแล้วเดี๋ยวเรารอจังหวะตัวนี้ตาเราไปเก็บกระสุนก่อน โอเค อึ๊บ ไปเร็วเข้า ไปเร็วเข้าให้ทัน ให้ทันการ ให้ทันการ โอเคครับผม เราไหวพริบ อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห จะตายแล้ว แสดงว่ามันจะตายแล้ว เฮ้ยเหี้ย กูนึกว่าหัวหน้าผีเหอะ เฮ้ย ลูกน้องผีมัน โดนแย่งอีกแล้ว โอ้โห ไม่น่ายิงให้เห็นเลย อ๋อไอ้ควาย เฮ้ย มันตกตรงไหนวะ สัตว์กูตกใจหมดเสียงใกล้ๆ โอ้โห แฟลชไหน มาแล้วมันกระโดดมาแล้วมึงระวัง นั่น จังหวะนี้ไบโอยิงนะฮะ เราต้องวางแผนไปกับกระสุน โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ย ตายตรงไหนวะ เฮ้ย อะไรวะ วัดเดอะ อะไรวะเนี่ย อะไร งงว่ะ ตายมึง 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 ไปเพื่อน อึ๊บ อึ๊บ รอด้วยสัตว์ ขอบีบตัวนิดนึงนะฮะ ตีหนึ่งจะตีสองแล้ว ต้องทำงานอีกตอนเช้า แม่งเอ้ย อุตส่าห์แคสเกมนะ โอ้โห เพื่อทุกๆคนนะฮะ จังหวะนี้ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ ทำให้เด็กมันดูนะฮะ <laughs> แบะ พูดเล่นนะ พูดเล่น พูดเล่นดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกรุ่น ทุกปีนะฮะ เพียงแค่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคำหยาบเยอะจริงๆนะฮะ ไม่ได้บังคับทุก ไม่ได้บังคับว่า ผมไม่ได้บังคับนะว่าต้องอายุ 18 ปีแล้วต้องดูคลิปผมได้นะฮะ ดูได้ทุกวัยเลยนะฮะ แต่เพียงแค่ต้องวิจารณญาณในการรับชม คำหยาบทุกๆคำที่ผมพูดด้วยนะฮะ คือผมต้องขออภัยด้วยนะณที่นี้ ถ้ามันไม่มีคำหยาบเดี๋ยวแม่งจะไม่มีอารมณ์อีก <laughs> นะฮะ มันต้องมีบ้างแหละคำหยาบจริงเปล่า แต่ถ้าเยอะไปก็ต้องขออภัยนะฮะ มันติดปากนะฮะ ในชีวิตประจำวันผมก็ โอ๊ย เลงหน้ากูเลยสัตว์ เอ้า มันไม่อยู่ ไม่อยู่ก็เสร็จสิวะ เอาจบมันไปแล้วนะครับผมกับตอนใหม่นะฮะ ตอน <laughs> เอานะครับผมนะ ตัวละครใหม่ก็น่าจะมานะ ปี 2017 นะฮะ ไม่แน่นอน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ อันว่า ก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ผม GORNFER ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมติดตามกันในตอนที่ 8 นะฮะผม นี่ตอนที่ 7 แล้วใช่ปะ หรือว่าตอนที่ 8 อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ รอดูหน้าคลิปแล้วกันนะฮะ ผมลืมจำไม่ได้นะฮะ ขอบคุณครับ